กลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะ คั่วไม่ถึงสองนาทีกลิ่นหอมก็ออกมาแล้วค่ะ เอามาคั่วเพราะว่าเราต้องการน้ำมันหอมระเหยอะค่ะ ที่มีอยู่ใน หอมแดง พริก ตะไคร้ หรือข่า ก็คือในพืชพวกนี้ค่ะ จะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ พอโดนความร้อนเนี่ยก็เหมือนกับการกลั่น ก็จะทำให้มีกลิ่นหอมออกมาค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ และขอให้มีความสุขกับการใช้น้ำมันหอมระเหยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย